อ่ะฟังเพลงให้กำลังใจสักเพลงกันแล้วกันนะฮะ เห็นอากาศ เย็นสบายอย่างนี้นะฮะเราอยู่กันที่ ไดกินะฮะ นะ จังหวัดที่เรียกง่ายนะฮะ
จังหวัด
ไดกิ ฉะเชิงเทรานะฮะ
ถูกต้องครับ
ต้องพูดช้าๆนะฮะถ้าพูดเร็วผมฉะเชิงเทราเลยนะฮะ
เออเออ
หรือว่าสุวินทวงศ์นะฮะเส้นสุวินทวงศ์เนี่ยฮะก็เมื่อเช้านี้ก็ไปหาเพื่อนมาแล้วไปสอยกีตาร์มาตัวนึงนะฮะ
โอ้โหสวย
โอ้โหนะฮะเพราะว่าผู้บริหารจะเอาตู้แอมล็อกมาขายก็เลยต้องเอากีตาร์มาโปรโมทด้วย
อืม
ขอบคุณนะฮะขอบคุณนะ
ฉะเชิงเทราครับ
เดี๋ยวฟังอีกเพลงนึงเราจะมีสินค้ามาขายนะฮะเอามาได้เรื่อยๆนะเพราะว่าผมจะเอาลงคลิปไว้ไงผมจะตัดเป็นคลิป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 นะฮะ ป้าธงบอกให้กูคิดอีกแล้วให้กูขายยังเนาะ <laughs> ขอบคุณนะฮะที่ subscribe ทาง YouTube ช่วยกันนะฮะขอสาขาละ10 คนต่อสาขาต่อวันนะฮะขอบคุณทุกๆรายชื่อนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาไปจับแจกในทีวีนะอีกทีนึงก็แล้วกันหรือวันนี้แหละฮะท่านผู้บริหารอาจจะแจกทีวีหนึ่งเครื่องหรือใครจะไปรู้นะ ชื่อที่อยู่ด้วยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไลน์ไปหาให้ subscribe ทุกคนเลยนะ โอ้โหถ้าผมโทรศัพท์ไป10,000 คนนี่ผมไม่เสีย10,000 30,000 บาทเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวฟังเพลงจากนายแอดคุณแจ๊ดเอาพัดลมโอกว่าเราไปรีวิว JazzAdd สักเพลงก่อนนะ ไม่ใช่ลูกเศรษฐีชีวิตฉันต้องดิ้นรน เดินบนถนนอิจฉาคนร่ำรวย เป็ดดินจินดาซุปเปอร์คาร์โคตรสวยไอ้ฉันโคตรสวยเสือเกิดมาจน บ้านคนอื่นใหญ่โตมโหฬารบ้านฉันแคมป์คนงานสร้างจากสังกะสี คนรวยกระซิบกันกังวานทั้งปัตตภีคนจนตะโกนทั้งทีใหญ่ไม่มีใครฟังนายแอดครับ
ลองจับหัวใจนั่นไงยังไม่หยุดเต้นมันยังเต้นตุบตับนี่แหละความหวัง บางทีเบื้องบนอยากร้องของเราบ้างก็ช่างหัวมันกัดฟันก้าวต่อไป เจ็บหรือจนอย่าบ่นเบื่อย่อท้อถึงน้ำตาคลอบอกไปเลยยังไหว ลุยพร้อมชนไม่ส่งสนหน้าไหนเพราะใจกูยังได้อยู่
ต้นทุนต่ำใครว่าดีไม่ได้ แม้ปีนป่ายจนตะวันทอแสงคนรวยไม่เข้าใจหลอกมาม่ายังแพงร่างกายหมดแรงใจจะแบ่งว่าได้อยู่ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณนะฮะ ที่มาอุดหนุนไดกินะฮะสาขาเมืองฉะเชิงเทราหรือว่าสุวินทวงศ์นะฮะ แม้ขาดสนไม่เคยโทษพ่อแม่ แม้ยามแย่ไม่เคยโทษฟ้าดินถึงเราเป็นไก่ทะยานใจนกบิน พูดโผผินทั้งที่กูบินไม่ได้ ลองจับหัวใจนั่นไงยังไม่หยุดเต้นมันยังเต้นตุ้มตับนี่แหละความหวังบางทีเบื้องบนอยากลองของเราบ้างก็ช่างหัวมันกัดฟันก้าวต่อไป เจ็บหรือจนอย่าบ่นเบื่อย่อท้อถึงน้ำตาคลอบอกไปเลยยังไหว ลุยพร้อมชนก็ไม่ต้องสนหน้าไหนเพราะใจกูยังได้อยู่
ลองจับหัวใจนั่นไงยังไม่หยุดเต้นมันยังเต้นตุบตับนี่แหละความหวังบางทีเบื้องบนอยากลองของเราบ้างก็ช่างหัวมันกัดฟันก้าวต่อไป เจ็บหรือจนอย่าบ่นเบื่อย่อท้อถึงน้ำตาคลอบอกไปเลยยังไหว ลุยพร้อมชนไม่ต้องสนหน้าไหนเพราะใจกูยังได้อยู่ ขอบคุณครับพี่น้องครับ
ขอบคุณนะฮะขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณแขก VIP ด้วยนะฮะ ลองจำหัวใจนั่นไงยังไม่หยุดเต้นมันยังเต้นตุ้มตับนี่แหละความหวังบางทีเบื้องบนอยากลองของเราบ้างก็ช่างหัวมันกัดฟันก้าวต่อไป เจ็บหรือจนอย่าบ่นเบื่อย่อท้อ ถึงน้ำตาคลอบอกไปเลยยังไหว ลุยพร้อมชนก็ไม่ต้องสนหน้าไหนเพราะใจกูยังได้อยู่